ชีวิตทุกชีวิตมีคุณค่า
เอามาร์ทแกนนครมาเร็ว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 มาร์ทแกนนคร3 4หลีดพร้อม
ทุกชีวิตมีคุณค่า ใจรอตา หวานหน้าเราไป
เอามาร์ทมหาลัยขอนแก่นด้วย
ว่าไงเลยนะแม่ว่าไง
มหาวิทยาลัย
ขอนแก่นเกิดใจวิทยา สองสั้นของคุณข่าวหน้าก็ศึกษาสถาบันดี
เอามาร์ทคณะวิทยาศาสตร์ปาปาด้วย
มันภาษาอังกฤษเราไม่ได้จำไม่ได้แล้ว
เอาไม่มีภาษาไทยเลยเหรอ อะไรวะ <coughs> อันนั้นอะอะไรนะฟอมเคฟอมเคฟอมเคเคยูอะไรนะ
ของเคของเคเคยู
N U N U N U R V แล้วก็อะไรต่อปะปา
ลืม
S
C S C
วีดบึม V R V S C อะไร ลืมหมดเหมือนกันแล้วเนี่ย
ไปแล้วครับอายครับ
ไม่อายหรอก ไม่อายหรอก ปีนบอกให้ป้าปาร้องเพลงเชียร์เร็ว ป้าปาหลีดพร้อม
ดีครับ
3 4 ตึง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 อ่ะตึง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 อ่ะตึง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 เออตึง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 อ่ะตึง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 อ่ะตึงอ่ะตึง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 
โอเค
หลีดพร้อม
พร้อม
3 4
อันนี้พร้อมหาแม่
หาหน้ามาหาหน้าไหม
พร้อม
หลีดพร้อม หลีดทำไมเป็นอย่างนี้หลีดนะ หลีดพร้อม3 4มัดแกนนคร
ชีวิตทุกชีวิตมีคุณค่า
อ่ะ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 
แล้วก็ว่าที่บ้านหรือเปล่า ใช่รอชะตา ว่าจะน่าจะไป ความรู้ทุกคนด้วยกันได้ โอ๊ยตาย
ระวังลูกเจ็บตัวอีกเด้อ
ใจทุนทรัพย์ติปัญญา แก่ขอ ที่ไทยได้ไหน ไปอาบน้ำไปแล้ว
อาบน้ำพี่ปินบ๊ายบายพี่จ๋าเดี๋ยวอาบน้ำอาบน้ำก่อนค่ะ
บ๊ายบายครับ